รีวิว Honda CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ Sport Bike ไซส์เล็กสเปคเร้าใจ ภาพลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น Honda CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ มาพร้อมดีไซน์ที่สปอร์ตและดุดัน ถ่ายทอดกลิ่นอายจากกลุ่มพี่ในตระกูล ซี บี อาร์ ได้อย่างลงตัวโดยเฉพาะไฟหน้าคู่เลดแบบแยกสองฝั่งเสริมความโฉบเฉี่ยวพร้อมแฟริงด้านข้างที่ออกแบบให้สอดรับกับหลักอากาศพลศาสตร์ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกความเร็ว ตัวรถมีให้เลือกหลายสีสันเช่นแดง ดำ น้ำเงิน แอร์และลายพิเศษแบบเรปโซที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสนามแข่ง ขนาดตัวรถและท่านั่งที่เหมาะสม ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ มีขนาดมิติตัวรถที่พอดีกับผู้ขี่ชาวไทย ไม่สูงหรือเตี้ยจนเกินไปความสูงเบาะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตรทำให้ผู้ขี่ที่สูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไปสามารถวางเท้าได้อย่างมั่นคง น้ำหนักตัวรถเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัม ถือว่าเบาเมื่อเทียบกับสปอร์ตไบค์รุ่นอื่นในระดับเดียวกัน เหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังมองหารถใช้งานในชีวิตประจำวันและอยากสัมผัส feeling แบบสปอร์ต เครื่องยนต์และสมรรถนะ Honda CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ใช้เครื่องยนต์แบบ หนึ่ง สูบขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร สี่ จังหวะ ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมเกียร์ หก สปีดให้กำลังสูงสุดประมาณ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุด สิบสี่จุดสี่ นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีการตอบสนองของคันเร่งถือว่าทำได้ดี เหมาะทั้งขับในเมืองและวิ่งทางไกล มาพร้อมระบบ Assist Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงกระชากเวลาเปลี่ยนเกียร์ และลดอาการล้อล็อกเมื่อเชนเกียร์ลงแรงๆ ระบบกันสะเทือนและเบรก ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ มาพร้อมโช้คหน้าหัวกลับแบบ upside down จาก Showa ซึ่งให้ความมั่นคงและการซับแรงสะเทือนได้ดี ส่วนโช้คหลังเป็นแบบโมโนช็อคที่ปรับค่าพอ preload ได้ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส เพิ่มความปลอดภัยในสถานการณ์เบรกกระทันหัน เทคโนโลยีและฟีเจอร์เสริม ในรุ่นนี้ Honda จัดเต็มกับหน้าจอเรือนไมล์แบบ Full Digital แสดงผลครบครันทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันเกียร์และไฟแจ้งเตือนต่างๆ รวมถึงฟีเจอร์ที่โดดเด่นคือไฟฉุกเฉิน อี เอส เอส Emergency Stop Signal ที่จะกระพริบอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน เพิ่มความปลอดภัยให้ทั้งผู้ขับและเพื่อนร่วมทาง ความประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษา หนึ่งในจุดเด่นของ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ คือความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ได้รับการปรับจูนมาให้สามารถวิ่งได้เฉลี่ยประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมในรถสปอร์ตคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร อีกทั้งค่าบำรุงรักษายังไม่สูงมาก ศูนย์บริการของ Honda มีอยู่ทั่วประเทศทำให้ดูแลรักษาได้สะดวกและมั่นใจในคุณภาพอะไหล่แท้ เหมาะกับใคร Honda CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้งานได้ทุกวัน ขับในเมืองก็คล่องวิ่งทางไกลก็ไหวหรือแม้แต่นำไปใช้ในการฝึกฝนเพื่อเข้าสู่วงการสนามแข่งก็สามารถทำได้ ด้วยรูปลักษณ์ที่สปอร์ตน้ำหนักเบาขี่ง่าย และเทคโนโลยีที่ทันสมัยจึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับมือใหม่และคนที่กำลังมองหาสปอร์ตไบค์เครื่องเล็กคุณภาพสูง สรุป Honda CBR หนึ่งร้อย ห้าสิบ อาร์ คือสปอร์ตไบค์คลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ครบเครื่องทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีขี่ง่ายประหยัดน้ำมันและดูแลรักษาไม่ยุ่งยากไม่ว่าจะเป็นนักบิดหน้าใหม่หรือคนที่เคยใช้รถแนวนี้มาก่อน ซี บี อาร์ หนึ่งร้อย ห้าสิบ อาร์ ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การขับขี่อย่างแท้จริง